สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการ ข่าวทะลุไมค์ คิดว่าไม่กลับมาแล้วนะครับ ไปเลยไปลับไม่ลับครับ ไม่ไปลับ เพราะ เราเสนอเรื่องจริงๆความจริงเป็นสิ่งไม่ตายสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้รายการข่าวทะลุไมค์ยืนยงคงกระพัน หายไปห้าวันครับท่านผู้ชม หายไปห้าวันวันนี้ ก็เลยต้องมาอรุณสวัสดิ์กับทุกท่านตั้งแต่ตีห้าครึ่ง วันนี้วันเสาร์ครับตรงกับวันที่สิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนอ้ายปีฉลู อ่ะรายงานกันแล้ว <coughs> ก็มาว่ากันให้ทะลุจอไปเลยรายการข่าวทะลุไมค์ก็ให้ทะลุจอ เวลาเนี้ยอยากจะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน เมื่อวานผมคุยไปแล้วในรายการบุญรวีตีข่าว ยังไงก็อย่าลืมบุญรวีตีข่าวกันแล้วกันช่วงบ่ายๆ อุตส่าห์ขัดตาทับไปห้าวันเพื่อรอรายการข่าวทะลุไมค์ข่าวทะลุจอ วันนี้กลับมาแต่เช้าครับ วันนี้ขึ้นเรื่องเบาๆไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร มันเป็นปกติ ว่ารัฐบาลเขาต้องมียุทธศาสตร์ของเขารับลวงพลางยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปียุทธศาสตร์ยังไง ยุทธศาสตร์ยังไงที่ประชาชนไม่เห็นด้วย เมื่อหลายอย่างที่ประชาชนคิดต่าง รัฐบาลทำได้อย่างเดียวคือดำเนินคดีตามกฎหมาย หรือจับสามกีบเข้าคุก จับน้องๆลูกๆหลานๆคณะราษฎรเข้าคุก แต่เวลานี้เขาเริ่มคิดใหม่แล้ว หลังจากได้ไอเดียหลังจากได้ความคิด ตอนที่สาวอุดรไปไล่ให้นายกประยุทธ์เกษียณ แทนที่จะมาเป็นฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรูกันความคิดต่าง รัฐบาลเขาคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ต้องเข้าไปปลอบใจต้องเข้าไปอุ้มชู ก็เป็นที่มาของการพาดหัววันนี้ซึ่งบุญรวีเจาะลึกลับมาได้ สาวอุดรไล่ตู่ รับเลี้ยงดูเลยนะ หมายความว่าอย่าไปคิดในเรื่องชู้สาวอย่าไปคิดในเรื่องอะไรที่ไม่ดีคิดในเรื่องว่ารัฐบาลเขาต้อง เชิญคนเห็นต่างเข้ามานะเชิญคนเห็นต่างเข้ามาดูแลเข้ามาพูดคุยเข้ามา เอาเอางี้ก็แล้วกัน เขาเกิดความคิดเหมือนกับตอนที่ยึดอำนาจ ท่านจำได้ไหม จำได้ไหมตอนยึดอำนาจเขาเรียกนายกปูเขาเรียกใครต่อใครเยอะแยะให้รถทหารขนไปอยู่ค่ายทหาร เขาเรียกว่านำตัวไปปรับทัศนคติ ปรากฏว่าให้อยู่คืนหนึ่งสองคืนสามคืนแล้วแต่ปรับทัศนคติแล้วก็ปล่อยกลับบ้านไป แต่ทัศนคติที่ปรับเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะ มันไม่ค่อยได้ผลไม่รู้ไปปรับคณะทัศนคติกันอีท่าไหน ก็เลยทำให้คนเนี่ยเห็นต่างจากรัฐบาลประยุทธ์ เพราะรัฐบาลประยุทธ์ดันร่างรัฐธรรมนูญ เป็นระบบฉบับ เป็นระบอบอะไรระบอบประยุทธ์เอ้ระบอบประยุทธ์ เขาก็เลยเอาใหม่ นะเขาคิดมีการเสนอเตรียมเสนอให้นายกหรือเสนอไปแล้วหรือมีการพูดคุยกันนอกรอบไปแล้วแต่ข่าวนี้ มันมีพรายกระซิบมาถึงบุญรวี ว่าถ้าเขาจะเอาปรับทัศนคติอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ได้ไหม ถ้าคนเห็นต่าง ระบอบประยุทธ์เขาทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ เหมือนกับสาวอุดรเนี่ยตำรวจเรียกไปทำไม เรียกไปเพื่อ ทำการบันทึกประวัติ ทำไมถึงมีความเห็นต่างกับรัฐบาลทำไมถึงมีความเห็นต่างกับประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วทำไมถึงมาไล่นายกให้เกษียณอายุ ให้ไล่ไป ทำไม่ได้ให้ออกไปให้คนดีๆเข้ามาทำบ้าง จับใจความได้เท่านี้ เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้ามันอย่างนี้ นะถ้าไปเห็นต่างกันมากๆมันจะทำให้ประยุทธ์เขาเสีย เขาจะก้าวต่อไปอีกสี่ปีข้างหน้าอีกสี่ปีข้างหน้าอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้ามันจะเป็นอุปสรรค เขาก็ใช้วิธีไม้นวมไม่เอาไม้แข็งก็คือเข้ามาปลอบใจรับเลี้ยงดูปูเสือซะเลยเอ้ามานะมาอยู่พรรคพลังประชารัฐก็ดีหรือจะมาอยู่สิรัฐบาลเห็นดีด้วยเดี๋ยวจะปรับทัศนคติให้ว่าประยุทธ์มีความจริงใจรักชาติบ้านเมืองสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็จะมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับที่อีไปพูดไว้ตอนที่ไปนมัสการหลวงพ่อวัดบ้านตาด ผมพูดมาสองสามวันแล้ว พูดเพื่อให้ท่านฉุกคิด ว่าบ้านเมืองนี่ที่เราคิดจะเป็นระบอบประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยประประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตยเสรีเนี่ย มันค่อนข้างจะยาก ผ่านมาจะแปดปีแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจะแปดปีแล้ว ความฝันของบุญรวีที่อยากเห็นเป็นประชาธิปไตยเทียบเท่าสากล มันไม่มีโอกาสได้เห็น ประยุทธ์จะลากไปเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆที่เขาเรียกว่า เป็นการปกครองของตัวเองเป็นการปกครองแบบไทยๆเป็นการปกครองที่ไม่มีใครเหมือน นะแล้ว สถาปนาตัวเองเป็นศาสดาของระบอบนี้ ถึงขนาดยอมลงทุนให้คนด่า นะยอมลงทุนให้คนด่าโฆษกรัฐบาลบอกประยุทธ์พูดภาษาอังกฤษได้แต่อีไม่พูดอีไปต่างชาติแกพูดภาษาไทยเพื่อให้คนเห็นว่านี่แหละว่าความเป็นไทยเพื่อประกาศให้โลกรู้ว่านี่แหละคือความเป็นไทยคือประเทศที่จะมีอิทธิพลประเทศที่จะเป็นมหาอำนาจในอนาคตคือประเทศไทยนี่คิดอย่างนี้เลยครับ นี่ผมเดาความคิดเอา ผมเราเดาความคิดเอาว่าอีคิดอย่างนี้เลยนะ แล้วถามว่าบุญรวีเป็นยังไงเห็นด้วยไหมเอ้าชาติเราจะเป็นมหาอำนาจกูก็ต้องเห็นด้วย ทำทำทำไปสินะเห็นด้วยผมอาจจะตำหนิติเตียนไปว่าเออทำไมมึงไม่พูดภาษาอังกฤษทำไมมึงพูดภาษาไทยทำไมพูดอังกฤษไม่ได้เหรอ เวลานี้อาจจะถึงบางอ้อแล้วก่อนนะ อาจจะถึงอาจจะผมไม่ใช่ว่าพูดไปเชียร์ประยุทธ์อีกเดี๋ยวทัวร์ลงผมอาจจะ อาจจะ อาจจะ อาจจะเห็นด้วยเพราะอีต้องการให้ชาติไทยเป็นมหาอำนาจถึงไปพูดจาภาษาไทยในเวทีนานาชาติในเวทีโลก เดี๋ยวผมจัดรายการนี้คนถามเฮ้ยบุญรวีมึงเห็นด้วยอย่าง เห็นต่างใช่ไหม เห็นต่างแล้วว่าไง อ้าวก็ต้องทำแบบสาวอุดรคุณน้องหรือหลายๆคนที่กำลังจะเข้าคอร์สพิเศษคอร์สพิเศษคือคอร์สปรับทัศนคติ เมื่อจะคิดคอร์สนี้เมื่อไหร่นะพี่ยุทธพี่ยุทธพี่ยุทธพี่ย้วยพี่ยุทธพี่ยุทธ เรียกผมไปด้วยก็แล้วกันเรียกผมไปปรับทัศนคติด้วยคนแรกๆนะเรียกไปเรียกไปผมไม่ถือไม่โกรธไม่ว่าหรอกดูสิเขาจะเอาอะไรมาสอนผม ผมอยากรู้วิชาปรับทัศนคติของท่านเหลือเกินนะเขาปรับยังไงเอาเรียกนางสาวยิ่งลักษณ์ไปเรียกณัฐวุฒิไปเรียกคนนู้นไปคนนี้ไป อ่ามันก็ต้องปรับทัศนคติใช้จิตวิทยาบอกว่าประยุทธ์นะ ประยุทธ์ดีที่สุด ประยุทธ์เยี่ยมที่สุดประยุทธ์ยอดที่สุดประยุทธ์เป็นยอดมนุษย์ คนประยุทธ์เป็นซุปเปอร์แมนประยุทธ์เป็นคนดีเทิดทูนในสถาบันทั้งสามของบ้านเมืองสถาบันชาติศาสนาพระพระมหากษัตริย์ประยุทธ์สามารถที่จะพูดดำเป็นขาวขาวเป็นดำได้เอ้ยไม่ใช่ขาวเป็นขาวดำเป็นดำได้มีใครคิดบ้างว่าประยุทธ์เนี่ยแก้ปัญหาของชาติได้ผักมันแพงมันแพงประยุทธ์ก็เสนอให้ปลูกผักชีในทหารในเขตทหารในรั้วทหารนี่ใครคิดได้ไหมไม่มีใครคิดได้ มีแต่ประยุทธ์คนเดียวแหละคิดได้ นะคิดได้ อะยางพาราขายไม่ได้ราคานู่นมึงเอาไปขายดาวอังคารข้าวมันแพง ข้าวมันแพงมึงก็หอบข้าวไปสิไปขายต่างประเทศเองเออมันก็เป็นความคิดที่ดีอะ เป็นความคิดที่ดีรถบรรทุกไม่วิ่งเวลานี้เงียบฉี่เลยปรับทัศนคติไปแล้วใช่ไหมไม่วิ่งเดี๋ยวกูมีรถทหารให้วิ่งวันก่อน วันก่อนแฟนคลับผมเล่าให้ฟังขนปลาจากระยองเพื่อจะไปเชียงใหม่ปลาไปเน่าปลายทางนั่นไม่มี experience ครับไม่มี experience ไม่มีอะไรกันล่ะประสบการณ์เดี๋ยวหาประสบการณ์ใหม่ก็แล้วกันไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเป็นความคิดได้ปลาเน่า ไปถามประยุทธ์ว่าทำไมปล่อยปลาเน่าประยุทธ์ก็บอกเฮ้ยมึงรู้หรือเปล่ากูขนไปเชียงใหม่เนี่ยกูต้องการไปทำปลาร้า บ้าหรือเปล่าเออ มึงรู้เรื่องนะไหมอนาคตข้างหน้ารัฐบาลคิดไว้วางแผนไว้หนึ่งสองสามสี่รัฐบาลทำมาแล้วเยอะแยะเหมือนกับอีตอบสาวอุดรสาว สาวอุดรที่มาไล่ให้เกษียณอายุสาวบ้านดุง ผมเองกุศาไปจีบนะในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลาดลภาพ นะอุตส่าห์ไปจีบนี่รบสงครามครั้งสุดท้ายของผมเหมือนกัน อุตส่าห์ไปจีบบอกมาอยู่พรรคพลังไอ้ไอ้พรรคพลาดลภาพเถอะนะกำลังส่งคนไปแล้วก็พูดคุยกำลังคอการตัดสินใจแปลปรากฏว่า <laughs> มีคนปาดหน้าคว้าบชิงไปก่อนเว้ยเฮ้ยชิงไปก่อนไม่เป็นไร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 การเปลี่ยนแปลงเรายอมต้องมีขึ้นเอาไปเลี้ยงดูให้ดีๆและจะเอาใครไปปรับทัศนคติ ก็ เอาไปปรับเอาทัศนคติดีๆให้เธอไป อยากเห็นอนาคตของสาวบ้านดุงก้าวหน้ามีความรู้อายุยี่สิบแปดค้าก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยว นะแล้วเป็นเด็กที่กล้าเป็นผู้หญิงที่กล้ากล้าพูดกับนายกแต่เธอไม่ได้หยาบคายนะท่านพูดเธอพูดจาดีนะนี่คนนี้เหมาะเป็นสส เหมาะเป็นสสพรรคจะเอาไปอุ้มชูพรรคจะเอาไปเลี้ยงดูจะเอาไปอุ้มชูไปไปส่งเสริมผมว่าก็ดีนะ มันอยู่กับผมมันพรรคเล็กใครเขาจะมาอยู่ ถามเป็นพรรคใหญ่ได้ไหมได้ทำไมไม่ได้ถ้ามีเงินสักหมื่นล้านเนี่ยมันแจกไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งกันคักๆๆมาอยู่พลานอรภาพหมดมันอยู่ที่เงินอย่างเดียวมันอยู่ที่สวนกล้วยอย่างเดียวเผอิญผมไม่ได้ปลูกกล้วย บ้านผมไม่ได้ปลูกกล้วยปลูกแต่หมามุ้ยจะส่งไปขายอินเดียเอาไปทำไปเล่นมานะหมามุ้ยเนี่ยเขาขายได้เอาไปทำ สมุนไพรใส่แคปซูล นะมีหลายคนโฆษณาเขาไปรักษาอะไรผมไม่ทราบนะ <laughs> ปลูกหมามุ้ยเอาไปแจกใครจะเอาบ้างอะไปแจกนะแต่ตอนนี้สั่งมาขายก่อนสั่งเบต้ากลูแคนจากอเมริกาเข้ามาอู้ยชนิดเข้มข้น ชนิดเข้มข้น ท่านผู้ชม สกัดจากยีสต์ขนมปังสร้างภูมิต้านทานได้ สร้างภูมิต้านทานได้และดีซะด้วย มีผลการวิจัยของมหาลัยหลายแห่งเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนมหาลัยเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันดุคแคลิฟอร์เนียหลุยส์วิน และ มีตำราของศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขยืนยันไว้ครับ ยืนยันไว้ชัดเจนเนี่ยตำราเล่มนี้ไปซื้ออ่านนี่ผมซื้อมาเล่มละห้าร้อยบาทเขาบอกว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ คนบันทึกไว้คือคนเขียนคือศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ประวัติท่านคือเป็นอดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุข คือคนระดับนี้ ของไม่ดีอีกกล้าพูดไหมอีกไม่กล้าพูดหรอก ฉะนั้นมันมีผลการวิจัยไม่ใช่อยู่ๆละเมอมาบอกเฮ้ยมันดีที่สุดมันมีผลการวิจัย สามพัน กว่ารายงาน รัฐบาลสหรัฐเคยใช้ตัวนี้ไปสู้กับสงครามเชื้อโรคคือโรคแอนแทรกตอนที่รบกับไอ้ซัดดัม นะของอิรักชนะสงครามเชื้อโรคครับท่านผู้ชม ฉะนั้นผมจะไม่พูดอะไรมากเออพูดมาจะเยอะแล้วบอกไม่พูดอะไรมาก ข้างล่างนะมันมีเบอร์โทรศัพท์สองเบอร์เลือกเอา นะโชคดีก็ ก็ add ไลน์เข้าไปแล้วก็คุยกับเขาโทรศัพท์ไม่ติดเพราะรับสายอื่นอยู่ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษศูนย์สุขภาพเบต้าวัน เบต้าวันจำไว้ไม่มีวางขายท้องตลาดซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดเอาง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันมีผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์เยอะแยะ สามสี่ พันรายงาน ชัดเจนครับ ทีนี้ ทีนี้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราก็เฝ้าดูเขา เขาจะไม่ยอมถอยหลังไปเป็นประชาธิปไตยสากลอีกแล้ว ไม่ยอมถอยหลังอีกแล้ว วันก่อนท่านจำได้ไหม ผมเอาคำพูดฝรั่งมาพูด ฝรั่งเขาตั้งฉายาประยุทธ์ให้ว่าไงโอ้ลืมแล้วลืมแล้วโอ้ ผมเนี่ยอุตส่าห์ไม่ลืม เขาตั้งให้ว่า มิสเตอร์ Salty S W O T Y Mister Salty ถ้าท่านไปเปิดท่านไปเปิดดิกชันนารีมันจะแปลว่าเขม่าหรือเปลวไฟเขม่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคำแสลงครับ มันเป็นแสลง นะ Mister Salty แปลว่าอะไรแปลว่าเฮ้ยไอ้เสลอเฮ้ยโง่เกินโง่นี่เขาว่าใครมาผมไม่ได้ว่านายกนะ นะ ฝรั่งมันว่าต้องไปเตะมัน นะถ้าใครว่าเดี๋ยวผมตบปากเลยตบปากเลยนี่ผมไม่ได้ว่า ผมไม่ได้ว่า นะ ถามเสกสกวยเขาได้ คนนี่ชื่นชมนายกมาก นะเรื่องที่เป็นอันดับหนึ่งจริงๆเนี่ย กำลังจะบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กนั่นก็คือปลูกผักชีในค่ายทหาร นะเวลาน้ำท่วม ก็ย้ายบ้านขึ้นไปอยู่บนดอนที่ดอนเวลา เวลามันแล้ง ก็ย้ายบ้านจากที่ดอน เอามาอยู่ กลางท้องนา อ่ามันก็เย็นสบายดีชายทุ่ง คือมีความคิดหลายอย่างซึ่งเป็นความคิดก้าวหน้ามาก ก้าวหน้าจริงๆนี่คือระบอบประยุทธ์ คือคนเราเนี่ยท่านประยุทธ์ไปพูดกับหลวงพ่อที่วัดบ้านตาดอุดรธานีวันไปเยี่ยมนะ บอกว่า คนยังไม่คุ้นชินกับการเปลี่ยนแปลง คือถ้าท่านฟังคำสัมภาษณ์ท่านฟังคำที่ท่านสนทนาธรรมกับหลวงพ่อ หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง แต่ผมผมเนี่ยเป็นคนคิดลึกเพราะผมเป็นลูกศิษย์คึกฤทธิ์ ผมคิดลึกผมว่าไม่คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลง ผมบอกมึงจะเปลี่ยนแปลงอะไรวะ อ๋อนึกออกมันเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด เปลี่ยนแปลงคือยึดอำนาจนางสาวยิ่งลักษณ์นายก แล้วก็เริ่มเปลี่ยนแปลง บอกขอเวลาอีกไม่นานขอผลสุดท้ายนานครับห้าปี กว่าจะเลือกตั้งได้ ก่อนจะเลือกตั้งก็จัดทำประชามติ ปรากฏว่าคะแนนสะเทินบักสะเทินบักสะเทินบกสะเทินน้ำมันก็ได้มาสิบหกล้านห้าแสนเสียง ที่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปีหกสิบ คนไม่เห็นด้วยน้อยกว่าสิบหกล้านห้าแสนเสียง อันนี้ก็ถือเป็นตราประทับความถูกต้อง ที่ประยุทธ์เขาโฆษณาไปทั่วโลกว่าประชาชนเห็นด้วยกับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ นะเขาบอกประชาชนเห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ นี่คือความเห็นที่เขาบอกกับฝรั่งมังค่าเขาบอกกับประเทศต่างๆว่าประชาชนเห็นด้วยไง เห็นด้วย เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พอออกมาแล้วคนบอกเฮ้ยมันไม่เป็นประชาธิปไตย มันครึ่งเขียดครึ่งคังคก เขาบอกไม่ใช่คุณอย่าไปเปรียบเทียบอย่างนั้น อย่าไปเปรียบเทียบอย่างนั้น การเอาสวสองร้อยห้าสิบคนมาโดยการแต่งตั้งของสามปเนี่ยไม่ต้องมาเลือกตั้ง นี่ก็คือไม่เปลืองงบประมาณไง ไม่เปลืองงบประมาณ นะแล้วเลือกประยุทธ์เพราะประยุทธ์ยังทำงานไม่จบ ยังขอไปอีก นะอย่างน้อยก็อยู่สี่ปีอยู่อีกยี่สิบปีอะไรก็แล้วแต่ผมไม่ไปแซวอะไรตรงนั้นหรอก นะหลายคนบอกเฮ้ยบุญรวีอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นระบอบประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์ เขาก็เลยถามว่า ถามว่า ประยุทธ์เนี่ยไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูผมถามว่าประยุทธ์ไม่เข้าตามตรอกออกตามประตูตรงไหน เวลาไปทำเนียบประยุทธ์ก็เดินเข้าประตูใช่ไหมใช่เวลาออกมาประยุทธ์ปีนหน้าต่างหรือเปล่ากระโดดหน้าต่างหรือเปล่า นะไปถามเขาที่อีก็บอกไม่ได้กระโดดหน้าต่างกูก็ออกทางประตูอ่ะแล้วมึงบอกกูไม่ได้เข้าประตูตรงไหนวะ เขาบอกเอ้าไอ้มาตราสองร้อยห้าสิบเก้าอ่ะ มันมีบทเฉพาะกาลมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสอง โดยความเห็นชอบของกึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งก็คือ <coughs> กึ่งหนึ่งก็คือสส ห้าร้อยสสห้าร้อย กับสวสองร้อยห้าสิบรวมกันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ จัดประชุมเลือกนายกวันนั้นแหมมันเหมาะเหม็งเลยมันออกมาหวยออกห้าร้อยเป๊ะเลย ผมก็เลยเรียกว่าโอ้ยนายกห้าร้อยนายกห้าร้อยนายกห้าร้อยรัฐบาลห้าร้อยรัฐบาลห้าร้อยนายกห้าร้อยนายกห้าร้อยรัฐบาลห้าร้อยนายกห้าร้อย เออห้าร้อย นะผมไม่ว่าอะไรก็ได้มาห้าร้อยจริงๆอ่ะ ให้มาห้าร้อยจริงๆ <laughs> เฮ้อเอา แล้วทีนี้แล้วทีนี้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องเริ่มเปลี่ยนแปลง อาจจะมีการนำ อาจจะมีการนำการปรับประชาการปรับทัศนคติเอามาอีกเหมือนก็มีข่าวเข้าหูผม ว่า ว่า พรรคการเมืองทั้งหลาย รุมถึงรุมจีบ คุณน้องผมสมมติชื่อนะไม่ใส่ชื่อจริงเธอเพราะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะ เข้ารุมจีบคุณน้องไม่ได้จีบเอาไปทำอะไรนะจีบไปปรับทัศนคติจีบผมก็จีบอะ ผมก็จีบ นะจะไปอุ้มชูจะไปเลี้ยงดูจะไปส่งเสียให้ลงสมัครสสที่บ้านดุง แต่เผอิญเนี่ย มีข่าวว่าพรรครัฐบาลชื่อพรรคพลังประชารัฐเขาก็บอกเฮ้ยเด็กเก่งๆนี่อยากได้เข้ามาในพรรค นะได้ข่าวว่าไปหลายพรรคก็ลุมกันถึงลุมกันถึงลุมกันถึงเพื่อจะ เพราะเธอดังเดี๋ยวนี้นี่ก็ดราม่าก็เลยเป็นสาวคนดังไปแล้ว สาวคนดังผมก็เลยคิดนะครับว่าเฮ้ยรัฐบาลเนี่ย มันจะปัดฝุ่น โครงการปรับทัศนคติออกมาหรือเปล่าเอาอีกหรือเปล่า นะ อาจจะเอาอีกก็ได้ อาจจะเอาอีกก็ได้นี่คือระบอบประยุทธ์ ระบอบประยุทธ์อีกอันหนึ่งท่านผู้ชมวันก่อนเนี่ยผมอ่านข่าวปปช.เขาแถลง ว่าร้อยเอกธรรมนัส ขาดคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนื่องจากเคยต้องคำพิพากษาคดียาเสพติดจากศาลออสเตรเลียเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่ธรรมนัสจะดำรงตำแหน่งสสรัฐมนตรี ก็ปปช.เขาบอกไม่ผิด พี่แป้งผมไม่ผิดขาวสะอาดเป็นแป้งเลยครับ <laughs> ระบอบประยุทธ์ ประกอบกับศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วว่าร้อยเอกธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นี่ผมไม่ใช่พูดลอยๆนะ นะคุณนินิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาปปชนะออกมาพูด เขาบอกประกอบกับศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไปแล้วว่า ร้อยเอกธรรมนัสไม่ขาดคุณสมบัติผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไหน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 เพื่อนผมไปไหนธีรชัยพันธุมาศไปไหนมึงไล่ธรรมนัสเหลือเกินผลสุดท้ายหน้าแหกเลยเพื่อนผมสอสอธีรชัยเออปปชมันยันน่ะแล้วเขาจะเชื่อใครล่ะปปชมีมติให้ข้อกล่าวหาประเด็นนี้ตกไป ให้ข้อกล่าวหาประเด็นนี้ตกไปส่วนประเด็นกล่าวหาร้อยเอกธรรมนัสละเมิดมาตรมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ก็บังเอิญครับบังเอิญบังเอิญ บังเอิญว่าเรื่องมันเกิดก่อนที่มาตรฐานจริยธรรมนักการเมืองจะมีผลบังคับใช้โอ้ยบังเอิญบังเอิญโอ้ยพี่แป้งก็เลยสบายไปขาวจั๊วขาวจั๊ว ใสสะอาด เป็นนายกได้เป็นนายกได้แข่งกับยุทธเลย นะ พี่นัทแข่งกับพี่ยุทธเลยเอาผมเชียร์เลย นะเล่นกันอย่างนี้ต้องเอาร้อยเอกกูก็เป็นทหารสู้กับพลเอกเลย ปปช.ก็มีมติ ไอ้เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมนะปปช.ก็มีมติไม่รับคำร้องกรณีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมไปพิจารณาเอาโยนตะกร้าไป ก็เลยทำให้ พี่ธรรมนัสผมเนี่ยรอดพ้นจากการเช็คบินอย่างสบายหรือสะดือโบครับ สบายหรือสะดือโบคือมันมีจริงนะอภินิหารมันมีจริง ใครจะบอกว่าเรื่องเหลือเชื่อ เหลือเชื่อ มันก็เหลือเชื่อ เพราะอภินิหารมันเกิดขึ้นได้เสมอใน ระบอบประยุทธ์จันทร์โอชา นะ ธรรมนัส อาจจะมีของดีอะไรก็ไม่รู้ล่ะครับ ถึงรอดด่านศาลรัฐธรรมนูญก็รอดด่านปปช.ก็รอดด่าน ผ่านฉลุย ยกคำร้องหมด ขาวจั๊วสบายบือสะดือโบเลยครับนี่คือระบอบประยุทธ์ยังไงล่ะพี่น้องระบอบจันทร์โอชาที่ผมเล่าให้ฟัง เออ ทีนี้เรื่องที่ฮือฮาตอนนี้คือ นิคมอุตสาหกรรมชนะ ธรรมนัสไปทำ เอ็ม โอ ยู นะ กับพี่น้องประชาชนไว้ครับ เรียกว่าไปสัญญิงสัญญากันไว้ไปทำข้อตกลงกันไว้ เอ็ม โอ ยู แปลว่าข้อตกลง นะ Memory of uh, Understanding นะ คือคนเราเนี่ยไปพูดคำอังกฤษคำไทยคำผมไม่อยากพูด เอ็ม โอ ยู บางทีชาวบ้านตาสีตาสาเพื่อนผมเนี่ย ผมเป็นรายการแบกคดินน่ะ บางทีเขาฟังไม่ออกบุรวีมึงพูดหาอะไรวะ เอ็ม โอ ยู Memory of Understanding กูก็ไม่รู้อยู่ดีเอาผมแปลง่ายๆคนแล้วกัน บันทึกข้อตกลงขลังจำไว้บ้าง นะลุงแดงป้าเพี้ยนยายแมนป้าแจ๋ว ลุงดำ ฟังบุรวีจำไว้บ้างเออเออไปดูอีกไปดูเขาอีกเออ เขาว่าอย่างนี้ รัฐบาลเนี่ย ต้องศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ต้องศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์แบบมีส่วนร่วมกับประชาชนนักวิชาการที่เป็นกลางนะและยอมรับได้ ระหว่างนี้ต้องยุติยุติการดำเนินทุกอย่างคำดำเนินคดงคดีชาวบ้านเนี่ยจับมาต้องยุติหมด อ่ากับชาวบ้านอย่าไปทะเลาะกันเรียกมาปรับทัศนคติ นะเรียกมาปรับทัศนคติเหมือนกับคิดว่าจะปรับทัศนคติสาวบ้านดุงสาวอุดรนะเรียกมาคุยคือเรียกมาคุยเอาภาษาง่ายๆเรียกมาคุยมาปรับกันว่าประยุทธ์เป็นคนดีไม่บูดไม่เน่าดูจับเนื้อต้องตัวไม่มีเน่าอะไรเลยเอาเอามาสินี่ก็ปรับทัศนคติเอาเรียกพี่น้องชาวอ่าพี่น้องเรียกพี่น้องมาเลยพี่น้องชาวจะนะมาปรับทัศนคติ คุยเองเลยพี่ยุทธคุยเองเลย นะ แล้วก็ พี่ย้วยหัวเออพี่อะไรพี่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 วิษณุยหัวหัวอะไรวะ วิษณุวิษณุ รองนายกบอกว่าการทำ เอ็ม โอ ยู จะมีผลผูกพันรัฐบาลและทางกฎหมายระดับหนึ่ง อ่าเห็นไหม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 แล้วบอกว่าเฮ้ยใครไปทำ อ่ายุทธบอกใครไปทำเนี่ย เอาก็คุณส่งธรรมนัสไปทำอ่ะธรรมนัสเขาไม่ได้ชื่อธรรมนวยธรรมนัส เออ พลเอกมนุษย์เอ่อพลเอกประยุทธ์จะพูดจาไร้สัจจะไม่ได้ ขณะที่ผลการประชุมเจ็ดธันวาที่ผ่านมามีรายงานความคืบหน้าการจัดการทำแผนแม่บทพัฒนาพื้นที่ปรับปรุงให้ใช้ประโยชน์พื้นดินเพื่อรับรองเมืองต้นแบบขัดแย้งกับมติครม.สิบห้าธันวาหกสามเอาว่าเข้าไป ขัดแย้งกันเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรระบอบประยุทธ์นะระบอบประยุทธ์ครับทำได้ทั้งนั้นนะมันจะไปขัดยงขัดแย้งอะไรทำได้หมด ทำได้หมด นะแต่จะต้องทำ ซี อี เอ ก่อนอันดับแรก ซี อี เอ พ่อมึงงี้เออ มันพูดภาษาไทยก็ได้ว่าไอ้พวกนี้ อยากจะแปลให้ฟังแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าอวดรู้อีกชาวบ้าน นี่คือรายการข่าวทะลุไมค์ครับหายไปหกวัน วันนี้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว คึกครื้นทุกวัน หลังจากจบรายการนี้ อย่าลืมช่วงบ่ายๆแก่ๆเลี้ยวไปชมอย่าไปทิ้ง นะอย่าไปทิ้งเมียน้อยอย่าไปทิ้ง บุญรวีตีข่าว นะอย่าไปทิ้งอ่ะมันยังมีอะไรลึกๆแฝงอยู่ แล้วผมจะเอาข่าวประจำวันว่าวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันนี่เป็นยังไงเอามาวิเคราะห์เจาะลึกเอามาเฉ่งปีกันนะเอาคนละแบบคนละแนวกับรายการข่าวทะลุไมค์ เอาคนละแนวแต่ข่าวทะลุไมค์เป็นข่าวเจาะครับว่าเฮ้ยเขาจะนำไอ้ไอ้ปรับทัศนคติกลับปรับทัศนคติกลับมาอีก อ่าผมก็เลยบอกเอามาเอามามามาเชิญผมด้วยก็แล้วกันไปปรับ นะแล้วก็จะเชิญสาวอุดรก็เชิญไป ผมอุตส่าห์ไปจีบจะมาอยู่กับพรรคผม อ่าโอ้วิ่งจีบกันแซดหมดเลยตอนนี้เพราะเธอกำลังดังไงเธอกำลังดัง เขาเรียกว่าเขาเรียกโหนกระแสเออโหนกระแสผมก็โหนขอโหนเขาด้วยเหมือนกันโว้ย เอาขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้วันเสาร์สบายๆทำใจสบายนะครับบุญรวีมาแล้วและก็จะมาพบกับท่านทุกวันทุกวันทุกวันตอนตีห้าครึ่งนะจะชมตอนไหนก็ได้แล้วแต่อัธยาศัยลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่จากกระผมบุญรวี ยมจินดา สวัสดีครับท่านผู้ชม